เขา ดูแลอำนวยความสะดวกอย่างดีครับนี่พร้อมไปหมดทุกอย่างเลยในรถหนึ่งคันนี่ถือว่าเป็นร้านปะยางแบบ สมบูรณ์แบบ 100% เลยอ่ะ มาถึงปั๊บมีกงมีกลวยตั้งโอ้สุดยอดตอนนี้ก็ครบครันเลยครับนี่ พี่เขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงหรอกครับ ปฏิบัติหน้าที่ทันทีแหละ นี่ ยกรถทันทีแหละอุปกรณ์พี่เขานี่ครบครันจริงๆนะนี่มี เรียกว่าปืนลมนะสำหรับถอดล้อติดมาด้วยเลยนะ เรียกว่าทำงานนี่ สุดยอดนะมีครบจริงๆนะพี่
ครับ
โอ้โห
มีครบทุกอย่างครับ รถเล็กรถใหญ่มีหมดยกเว้นมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ทำ
เหรอ
ครับ พวกรถยนต์ได้ทำหมดทุก
มีค่าบริการเพิ่มเติมไหมพี่นอกสถานที่เนี่ย
ก็ ถ้าหน้าร้านก็200 300แล้วถ้าปะ ถ้านอกสถานที่ก็800 บาทนะครับค่าปะค่าบริการ
อ๋อโอเคมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับค่าน้ำมันรถค่า
ครับครับ ครับ
น้ำมันปั๊มลม
ครับครับครับ
ค่า
อ๋อเรียกว่า พี่เขามาชุดใหญ่อ่ะจัดเต็มอะฮะประมาณนั้นถ้าในร้านนี่ก็ราคาปกตินะ ออกมานอกสถานที่ก็มีค่าบริการเพิ่มเติม นิดหน่อย ดีกว่าตากแดดอะ <laughs> ก็นอกสถานที่นี่ก็800 บาท โอ้มีผู้ช่วยมาด้วยพี่
ครับ
อ้าวไม่เห็นเอามีผู้ช่วยมาด้วย นะ
ช่วยมาคุม
ผู้ช่วยนี่คือภรรยาป่ะ
ครับ
โอ้
ภรรยามาช่วยเห็นมาทำงานคนเดียวเหนื่อย ก็เลยมาช่วย
ต้องมีกำลังใจ
ครับ
ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้มิสเตอร์ชลตกระกำลำบากนะครับยางรั่วครับนี่ ยางรั่วครับ อยู่บริเวณเส้นทางที่จะไป สุพรรณบุรีนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ขึ้นเหนือนะ ปรากฏว่า อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับแต่ว่าทุกวันนี้ครับดีมากฮะ มิสเตอร์ชลใช้วิธีการโทรนะฮะโดยหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะฮะแล้วก็ใช้บริการของ การ ดูแลในเรื่องของการปะยางนอกสถานที่โทรไปปุ๊บครับเจ้าหน้าที่บอกว่า พี่ที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยนะ เขาบอกว่าไม่เกิน15 นาที ผมจับเวลาดูแล้วนะครับประมาณ7 นาทีมาถึงนะครับสุดยอดครับเดี๋ยวไปดูพี่เขาขั้นตอนกระบวนการทำงานของเขาเรียกว่า เป็นร้านปะยางเคลื่อนที่เลยก็ว่าได้จ้า
มันก็ไม่ได้แพงหรอกแต่ว่ามันก็ ถ้าไปเร็วๆก็ค่าน้ำมันมันก็เปลือง
ใช่
น้ำมันมันแพง
ใช่ อ้าว อ๋อ
ถนนมันร้อนที่นี่มันก็ซึมออกมาเรื่อยๆนี่เห็นไหม
ครับ
นี่แหละทั้งสองทั้งหน้าทั้งหลัง
อ๋อที่เป็นฟองอยู่นี่ใช่ไหมพี่
ครับที่เป็นฟองนี่แหละคืออาการ
เป็นความรู้ใหม่ไม่รั่วก็แห้งได้
ลม ครับเวลารถมันหมุนนะครับล้อมันหมุนนะ
ครับ
ล้อมันหมุนกับไอ้ถนนร้อนๆนี่มันก็ มันก็มันวูบเดียวอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่วูบหรอกมันซึมมันมีลมไม่เยอะแล้วมันเพิ่งมาหมดนี่
ครับ
มันค่อยๆออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะทำการอัดออก
ครับ
อัดกันซึมให้
ครับครับ
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ครับ
ถ้ารถเกิน5 ปีนี่แม็กอลูมิเนียมมันจะเป็นขุยเดี๋ยวจะทำให้ดู
มันออกจริงๆนะนี่ เป็นฟองเลย ไม่ได้รั่วครับแต่ว่า ซึมขอบล้อแม็ก เรียกว่าลมหายไปในพริบตา
เดี๋ยวจะเช็คลมให้ด้วย
ก็ คันนี้นี่ก็ครบละครบเซ็ต
ครับครบเซ็ตครบหมดทุกอย่าง เป็น BM Lamborghini Ferrari
อ่ะ ยัง
เบนลี
แลมโบกินี่นี่พี่ชาร์จไหม
ก็ พวกไอ้ราคาหลักล้านก็ลดราคาหลักล้านก็ประมาณ1,100
อันแน่
ครับ
เอาไม่ว่ากัน
ครับแต่ส่วนมากพวก BM พวกไอ้ นายห้าง เขาก็จะให้ถ้าด่วนๆหน่อยก็เขาให้พิเศษอย่างเงี้ย
ครับ
ขึ้นทางด่วนมาเลย
ครับ
อยู่มุมไหนขึ้นทางด่วนมาเลย
อ่ะ
เขาต้องการความเร็ว
อ่ะ
ค่า service ให้เราให้พิเศษ
ก็ตรงไปตรงมานะพี่นะคุยกันใช่ไหม
ครับครับครับ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่า เราทำเองไม่ได้นะแล้วที่สำคัญเนี่ยการออกมานอกสถานที่แบบนี้เนี่ย ไหนจะแดดร้อนนะแล้วก็เรียกว่ารถติดบ้างอะไรบ้างก็ถือว่าซื้อความสะดวกสบายนะครับก็ เป็นอะไรที่บางครั้งเนี่ย มันก็ต้องยอมจ่ายนะครับที่ เราซ่อมรถเราเนี่ยก็จะมีลูกค้าโทรมาเรื่อยๆเห็นไหม
อยู่ใส่
ก็ถือว่าจบตรงนี้เสร็จก็ไปดูแลที่อื่นต่อ
ครับ ครับไหมครับค่าบริการอยู่ที่800 บาท
ก็ในระหว่างที่ทำไปนะ
ได้
ก็มีลูกค้าโทรมา
ได้ แล้ว
เรื่อยๆนะ
เดี๋ยวมาเรียนน้ำอยู่ร้านเด้อ
ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ เป็นบทเรียนนะสำหรับท่านที่
ครับ
ไปปะยางแล้วเนี่ยพอเวลาเขาใส่ล้อมาเนี่ยเขาไม่ได้ใส่กันซึมที่ล้อแม็กถูกไหมพี่
ครับใส่กันซึมให้
อ๋อ
เพราะว่าเด็กทุกวันเนี่ย มันมักง่าย
อืม
ใส่ยางถอดยางใส่ยางมันก็จบ
ครับ
พอลูกค้ามาใช้สักวันสองวันอ้าวยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆมันเป็นอะไรนี่
อืม โอ้มันซึมจริงๆนะพี่เนี่ย
แล้วมาครับมันนี่ครับเริ่มมาออกนี่แหละ
โอ้ แต่นี่คือบริเวณรอบๆนี่พี่ดูดีแล้วไม่รั่ว
ไม่รั่วครับรั่วนี่แหละรั่วขอบนี่แหละทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ครับครับ ครับครับ ไม่ใช่กินง่ายๆนะครับการมาทำนอกสถานที่เนี่ย แต่อุปกรณ์ไม่ครบนี่โอ้โหลำบากแหละ
เนี่ยพี่ ดูเนี่ย
ฮะ ครับ
ขอบแม็กมันจะเป็นขุยอย่างเงี้ย มันไม่สะอาด
อืม ครับ
มันไม่สะอาดแล้วก็มันออกมาเป็นขุยลมมันก็ซึมได้
อืม
ถ้าเรามองด้วยตาเปล่า จะไม่รู้หรอก
ก็คือ พอรถเก่าขอบแม็กก็เป็นขุย
ครับ
อืม
ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าหาสาเหตุไม่เจอ
ครับ
บางคนถ้าไม่มีประสบการณ์มันก็ เติมลมไปแล้วก็ไม่รั่วไม่มีอะไร
ครับ
มันไม่ใช่รถขับมาดีๆมันลมมันหมดมันก็ต้
เออใช่
องมีที่ออกไง
<laughs>
หาหมดแล้วไม่มี
มันทันทีเลยนะพี่ทันทีเลยอ่ะ
ถ้า ครับ
รู้สึกว่ารถสายเนี่ยทันทีเลย
ครับ
ไวมาก ก็อย่าลืมนะครับ สำหรับการไปไหนมาไหนเนี่ยบางครั้งเนี่ย ผมเคยไปทางรั่วที่ในกรุงเทพเนี่ยหลายๆที่เนี่ย ก็ไม่ได้รู้ว่ามันมีบริการแบบนี้นะครับบางทีโทรไปเนี่ย ถ้ารู้ราคามาตรฐานราคากลางก็อยู่ประมาณนี้ก็ให้เขาไปเถอะครับ ดีกว่าเราต้องเสียค่ารถลากนะแล้วก็โอ้โหบางที ลำบากจริงๆนะนั่งรอนี่ก็หงุดหงิดพอสมควรยิ่งรีบจะไปธุระด้วยยิ่งแล้วนะก็ มีบริการแบบนี้ครับในกรุงเทพ
800แพงไปมันก็ ราคานี่ไม่ได้ขึ้นได้ลงรอบกรุงเทพเลยราคาเดียว
ครับครับครับ
บางคนก็อยู่ใกล้บางคนก็อยู่ไกลถัวเฉลี่ยกันไป
อ่ะ ไม่โดยส่วนใหญ่จะชินอยู่ที่ล้อละ150ไง
ครับ
เออมันจะชินอย่างนั้น
ไม่150บางคน5 ปีก็ไม่เคยรั่วก็มี
<laughs>
โอ้โหปะยางอะไร700-800บ้าหรือเปล่า
อ่ะ
มาทำแค่นี้นะไป700-800
<laughs>
มันไม่ใช่อย่างนั้นไปพี่ นึกถึงว่าเขาสตาร์ทรถมาเนี่ยน้ำมันค่าสึกหรอค่าแรงเขา
เออ
แล้วก็น้ำมันเครื่องไอเครื่องมือ
เออ
ครับมันจะเป็นอย่างนั้น
ครับ ปกตินี้มันต้องมีเครื่องถอดใช่ไหม
ครับถ้าอยู่ที่ร้านมีเครื่องถอด
อ่า
กดลม แต่นี่ถ้าจะยก เครื่องถอดขึ้นมา พื้นที่มันไม่พอ
อ่า
มันก็กว้างประมาณ
ไหนจะไฟอีกอะพี่
แต่เครื่องปั่นไฟเนี่ยแกปั๊มลมก็เต็มพอดีไม่ต้อง
ไม่ต้องทำอะไร
ยางเยิงก็ไม่ต้องอันนั้นแล้ว
<laughs>
มันต้อง4 ล้อจัมโบ้ใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
4 ล้อ ก็รถสูง
นี่ช่างนี่ฉายาช่างมีฉายาไหม
ยางก็มีครับ
ไม่ใช่หมายชื่อช่างเนี่ยมีฉายาไหมเขาเรียกกัน
อ๋อฉายาก็นี่แหละครับชื่อร้านผมนี่แหละ
ชื่อร้านเลย
ครับผม
ครับ
ปากไก่กันยาง
ปากกายการยาง
ครับ
ก็ให้พี่เขาสิครับเพราะว่า ทำก็ไม่ใช่ง่ายอะเนี่ย เสร็จนี่นี่มีคิวต่อเลย
ก็ไป standby ที่ร้านครับเมื่อกี้มีงานมา ไม่ได้ราคา
อ่ะ
เขาบอกว่า800แพงไป
อ่ะ ก็เป็นวิถีชีวิตของพี่เขานะครับซึ่ง ประกอบอาชีพ ปะยางนะครับก็ทั้ง <laughs> ในที่ตั้งปกติแล้วก็นอกสถานที่ด้วย ซึ่ง ใครไม่ได้มาสัมผัสไม่รู้หรอกครับแค่ผมนั่งดูเนี่ยผมนั่งตากแดดเนี่ยร้อนมากๆแล้วพี่เขาทำงานแบบนี้ด้วยดูเหงื่อเขาเป็นเม็ด นี่แบบเหมือนคนอาบน้ำอ่ะ
<laughs> ครับ ครับมันร้อนอากาศมันร้อนด้วย
ดูครับเนี่ย เพราะฉะนั้นถามว่า สำหรับผมนะ800เนี่ย โอเคครับถือว่า ซื้อความสะดวกสบายนะพี่เขาก็บริการอย่างดีเลย บริการอย่างนี้ทุกคนไหมพี่
ครับทุกคนครับไม่มี
ครับ
ไม่ เหมือนกันหมดทุกคน
ไม่ใช่ว่าวันนี้ออกสื่อแล้วทำดีนะพี่
ไม่ใช่ครับผม
<laughs>
แต่เสมอต้นเสมอปลายครับ
ครับครับ
ใครมีไม่มีก็หมดราคาเดียวกันก็ทำให้ดีลูกค้าดีๆบางคนไปป่าที่อื่นแค่ปะยางมันยังไม่อยู่เลยก็จะไปทำมาหากินอะไร
ครับ ไอ้อย่างนี้นี่ถามว่าพี่เอาผู้ช่วยมาด้วยเนี่ย และอากาศร้อนๆเงี้ยผู้ช่วยไม่ลงมาเลยนี่หักเงินเดือนไหมเนี่ยนั่งอยู่ในรถเนี่ย
เขามีเงินเดือนของเขาตายตัวแล้วซักผ้าทำความสะอาดร้าน
อ่ะ
ครับ
มาเป็นเพื่อนเฉยๆ
มาเป็นเพื่อนเฉยๆแก้เหงา
แก้เหงา
ครับ ถ้าอยู่
ให้กำลังใจหรือมาเก็บเงิน
ก็มันเหมือนกันนะมา
<laughs>
ถ้าอยู่ที่ร้านก็นั่งอยู่ในห้องแอร์มันก็
อ่ะ
อันนี้ก็มาดูบรรยากาศข้างนอกบ้าง
อ่ะ
ถ้าเราไม่ชวนก็โกรธอีกละ
อ่ะ
แต่มาด้วย
อ่ะ
บอกให้
ไม่ใช่ดิถ้าไม่มาด้วยเนี่ยพี่ปะไป8 คัน
ครับ
พี่บอกก็3 คันเองวันนี้
ไอใส่ยางให้ผู้การหน่อย ก็เป็นสปอร์ตขอบ20
โอ้โห
โอ้ไม่กล้าทำหรอกท่านเลยไม่ได้
ผู้การบางบัวทองเลยนะ
ครับ ผู้การบางบัวทองเจ้าของไอ้ปิ่นทองแลนด์เนี่ย ปิ่นทองแลนด์แฟคทอรี่เนี่ย
ครับ
ครับการละเอียดครับ
ไปได้กี่กิโลพี่
โอ้รับประกันตลอดอายุการใช้งาน
<laughs> ตลอดอายุการใช้งานเลยนะ
ครับ
อ่ะ <laughs> แม่ถามแบบแม่
อย่าว่าแต่ใช้ได้กี่วัน รับประกันตลอดยันพี่เปลี่ยนยางเลยว่ากันเถอะ
อ้าวอ้าว
ไอ้ยางสีเสียดสีกันเนี่ยได้อยู่
ไอ้ที่ดำๆนี่คือที่พิธานี่คือน้ำยากันซึม
ครับผมน้ำยากันซึม
ก็ต้องเน้นย้ำนะเวลาไปปะยาง
ครับ
มันก็ควรจะทากันซึมให้สักหน่อยหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นช่าง เรื่องหัวจิตหัวใจเขาอะนะเขาก็จะทำให้เบ็ดเสร็จนะไม่ต้องไปบอกเขาแต่ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็
อืม อืม
ไม่เอาเลย ตอนนี้ที่อัดไอ้ลองขอบให้ที่มันขาดนะ
ครับ
นี่
อืม
อยู่แก๊กแล้ว อยู่แก๊กแล้วหายห่วง
ครับ
หายห่วง
เรียบร้อยแล้วนะก็ในระหว่างที่ตะเนี่ยนะครับก็มีลูกค้าโทรมาอยู่ตลอดเหมือนกันนะก็บางท่านก็เอาบางท่านก็ไม่เอาเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ ก็ถือว่า ของวันนี้นะ ผู้ขายพอใจ ผู้ซื้อพอใจทุกอย่างจบ นะ ผู้ช่วยก็มีหน้าที่มาเก็บตังค์นะครับแล้วก็เก็บของเนาะ ก็สองคนผัวเมียนะครับก็ร่วมกันทำมาหากิน
คุณนายจะมาเก็บเงินกับเก็บของ
เก็บเงินเก็บของตอนจบ
ครับ
นะ
คุณนาย จะเก็บเงินเก็บของขึ้นรถ เสร็จแล้วก็จ่ายตังค์ให้คุณนายไปเลย ครับ
อันนี้ก็จ่ายตังค์ให้คุณนายเลยนะเนี่ย
ให้คุณนายเลยครับ
นี่
800 บาทครับ
นะ
800 บาทเท่านั้นแหละ
<laughs>
ไม่มีขึ้นไม่มีลงราคานี่มา7 ปีแล้วครับ
ครับ
ถึงน้ำมันจะขึ้นแดดจะออกฝนจะตกก็ราคาเหมือนเดิม
ไม่ได้เปลี่ยน ครับ
เฮ้ยสะดวกเรา
ครับสะดวกเรา
อยู่ถึงไหนก็วิ่งไปราคานี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ฝนตกแดดออก กลางค่ำกลางคืนราคาเดียวกันหมดครับ
ครับ
ไม่ได้มีชาร์จไม่มีอะไร
เอาก่อนจากกันพี่
ครับ
บอกชื่อร้าน
ประกายการยางครับยางแตกยางรั่วโทรหาได้เลยมีรถ บริการถึงบ้านท่าน รอบกรุงเทพครับ
เบอร์โทร
061 560 2290 ครับตลอด 24 ชั่วโมง
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่จับมือ
ครับ ครับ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 ขอบคุณครับ
นี่เป็นไงเป็นไง
ขอบคุณครับที่เรียกใช้บริการ
ขอใบหนึ่งเลยนี่
ครับครับนี่โทรได้เลย
นี่ฮะ บริการ Delivery นอกสถานที่
เด่นเลยเนาะพี่เนาะ
ครับใช่ให้ไปเถอะพี่โอ้โห
อ๋อ
ครับ ครับแต่ไม่ใช่ โอเคครับพี่
ผมเคย ครับครับขอบคุณ
ครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ
ครับผมครับ ครับ
เฮ้ยอย่าพบบ่อยเลย
ถ้ามันก็